ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินการประเมินผลการปฏิบัติงานข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเพื่อให้มีวิทยาฐานะและเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการ ข้าพเจ้า นาย ธนินท์ธร ดีพูล ตำแหน่ง ครู โรงเรียนสำนักขุนเณร หลวงพ่อเขียนอุทิศ ผู้ขอรับการประเมิน ข้อมูลผู้ขอรับการประเมิน เกิดวันที่ 28 เดือนตุลาคม พุทธศักราช 2529 นับถือศาสนาพุทธ อยู่บ้านเลขที่ 67 หมู่ 1 ตำบลวังงิ้วใต้ อำเภอดงเจริญ จังหวัดพิจิตร ID Line 0882801828 Facebook ครูเบิร์ต ธนินท์ธร คติประจำใจ แบบอย่างที่ดี มีค่ามากกว่าคำสอน ข้อมูลทั่วไป ข้าพเจ้าชื่อ นายธนินท์ธร ดีพูล อายุ 34 ปี จบการศึกษา คณะวิทยาศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ตำแหน่งครู ตำแหน่งเลขที่ 2387 รับเงินเดือนอันดับ คศ1 ขั้นเงินเดือน 25,570 บาท ปัจจุบันดำรงตำแหน่งอยู่ที่ โรงเรียนสำนักขุนเณร หลวงพ่อเขียนอุทิศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตร เขต 2 ประวัติทางการศึกษา ระดับอนุบาล ถึงมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนสำนักขุนเณร หลวงพ่อเขียนอุทิศ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ วิทยาลัยการอาชีพโพทะเล ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง วิทยาลัยเทคนิคพิจิตร ระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพครู มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ระดับปริญญาโท มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ด้านที่ 1 ด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ตอนที่ 1 การมีวินัย ข้าพเจ้ามีวินัยในตนเอง ยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎกติกามารยาทขนบธรรมเนียมและแบบแผนอันดีงามของสังคม รักษาและเสริมสร้างวินัยในตำแหน่งหน้าที่ราชการ การปฏิบัติตามกฎหมาย ระเบียบแบบแผนของทางราชการ ตรงต่อเวลา อุทิศเวลาให้แก่ทางราชการและผู้เรียน มีความซื่อสัตย์สุจริตในการปฏิบัติหน้าที่ รักษาผลประโยชน์ของทางราชการ และไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน มีความสามัคคี มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนร่วมงาน องค์กรและชุมชน ตอนที่ 2 การปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ข้าพเจ้ามีความอุตสาหะ ขยัน อดทน มุ่งมั่นและรับผิดชอบ ต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน โดยยึดหลักประหยัด คุ้มค่ามีประสิทธิภาพ ยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรม มีศรัทธา และปฏิบัติตนตามหลักศาสนา ยึดมั่นในหลักธรรม ยืนหยัดกระทำในสิ่งที่ถูกต้อง เป็นธรรมและชอบด้วยกฎหมาย ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขและวางตัวเป็นกลาง มีส่วนร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยและสิ่งแวดล้อม ตอนที่ 3 การดำเนินชีวิตอย่างเหมาะสม ข้าพเจ้าดำรงชีวิตตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ละเว้นอบายมุขและสิ่งเสพติด ใช้หรือให้ข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคลและของทางราชการให้เป็นไปด้วยความถูกต้อง ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีเหมาะสมกับสถานภาพและตำแหน่งหน้าที่ มีความประหยัดมัธยัสถ์และอดออม ตอนที่ 4 ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ ข้าพเจ้าเป็นสมาชิกที่ดี สนับสนุนหรือร่วมกิจกรรมของวิชาชีพและทางวิชาการอย่างสร้างสรรค์ ศึกษาค้นคว้าริเริ่ม สร้างสรรค์ความรู้ใหม่ๆ มาใช้พัฒนางานในวิชาชีพ มีบทบาทเป็นผู้นำทางวิชาการในวงการวิชาชีพ รักษาชื่อเสียงปกป้องศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพและการยกย่องเชิดชูเกียรติ เสริมสร้างและปลูกจิตสำนึกที่ดีแก่ผู้เรียนและชุมชนสังคม ตอนที่ 5 ความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีความเอาใจใส่ถ่ายทอดความรู้หรือส่งเสริมการแสวงหาความรู้โดยไม่บิดเบือนหรือหวังสิ่งตอบแทน เอาใจใส่ช่วยเหลือผู้เรียนและผู้รับบริการอย่างเต็มความสามารถตามหลักวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอเท่าเทียมกัน ศึกษาค้นคว้าริเริ่มสร้างสรรค์นวัตกรรมในการพัฒนางานในหน้าที่ ประพฤติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพและแบบแผนพฤติกรรมตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ มีจิตอาสาจิตสาธารณะและมุ่งประโยชน์ส่วนรวม ด้านที่ 2 ด้านความรู้ ความสามารถ ส่วนที่ 1 การเป็นผู้มีความสามารถในการจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าดำเนินการจัดทำหลักสูตร กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษาอย่างเป็นระบบ มีแผนการจัดการเรียนรู้ในรายวิชาที่ทำการเรียนการสอนและสามารถนำไปสู่การปฏิบัติได้โดยมีคุณภาพ มีความสามารถในการเลือกออกแบบและผลิตสื่อที่สอดคล้องกับกระบวนการจัดการเรียนรู้ ดำเนินการจัดทำแฟ้มสะสมผลงานในด้านผู้เรียน ด้านสถานศึกษา ด้านชุมชน และด้านตนเอง ส่วนที่ 2 การพัฒนาตนเองเพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะในสาขาหรือกลุ่มสาระที่รับผิดชอบ หรือในงานที่รับผิดชอบ ข้าพเจ้าศึกษาหาความรู้ด้วยวิธีการต่างๆ ที่ทำให้เกิดความรู้และทักษะเพิ่มขึ้น มีการประมวลความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาวิชาการและวิชาชีพ เพื่อนำไปใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนการสอน ให้บริการทางวิชาการและวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอเมื่อมีโอกาส มีความพึงพอใจกับงานที่ทำและมีความสุขในการทำงาน ด้านที่ 3 ด้านผลการปฏิบัติงาน ส่วนที่ 1 ผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ข้าพเจ้ามุ่งพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนในกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษา มีการจัดทำผลสัมฤทธิ์การเรียนทั้งก่อนและหลังเรียน หาค่าเฉลี่ยในรายวิชาที่สอนอย่างสม่ำเสมอ มีการทดสอบและประเมินผู้เรียนอย่างเป็นระบบ พัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน และพัฒนาด้านสุขภาพ ร่างกาย สติปัญญา อารมณ์ สังคม ปริมาณงานที่รับผิดชอบคือ ด้านการสอน 18 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เป็นครูประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ด้านงานวิชาการ งานวิชาการระดับมัธยมศึกษา งานทะเบียนและงานวัดประเมินผล ด้านงานการเงิน หัวหน้าเจ้าหน้าที่พัสดุ ด้านงานบริหารทั่วไป หัวหน้างานบริหารทั่วไป งานปกครองนักเรียน งานส่งเสริมประชาธิปไตย งานสัมมโนนักเรียน งานรับนักเรียน งานกิจการนักเรียน งานประชาสัมพันธ์การศึกษา งานพัฒนาระบบและข้อมูลสารสนเทศ สภาพของงาน โรงเรียนสำนักขุนเณร หลวงพ่อเขียนอุทิศ ตั้งอยู่บนพื้นที่ปกติ สภาพการเดินทาง สะดวกสบาย ในรอบ 2 ปีที่ผ่านมา ข้าพเจ้าปฏิบัติงานทั้งในด้านการสอน งานในหน้าที่พิเศษต่างๆ ด้วยความเต็มใจ มุ่งมั่นที่จะทำงานให้สำเร็จและเกิดประสิทธิภาพมากที่สุด ให้ความร่วมมือกับทุกฝ่าย และมีการสรุปงาน เพื่อนำข้อมูลที่ได้ไปใช้ในการพัฒนางานในปีต่อไป ส่วนที่ 2 ผลงานทางวิชาการ ข้าพเจ้าทำงานโดยมุ่งเน้นคุณภาพของผลงานทางวิชาการ มีการทำวิจัยในห้องเรียนเพื่อแก้ปัญหาด้านการเรียนแก่ผู้เรียน และนำประโยชน์ของผลงานทางวิชาการมาพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษา